กะทัน 23 24 แต่ว่าอย่างที่ว่าล่ะครับ งานเพิ่นหลาย มื้อนี้เพิ่นบ่มีเวลาออกแบบนะครับ ก็เลยแบบว่า ก็เลยบ่ได้คุยทีแรก ตั้งแต่ทีแรกว่าสิเฮ็ดจั่งซี้นะครับ แต่ว่าได้คุยกัน เอ่ยถึงพอดี เพราะว่าเห็นบางบ้านเพิ่นก็มีเสื้อทีมเสื้อหยังเป็นของเพิ่นจั่งซี้นะครับผม ก็เลยแบบว่าได้คุยกันถึงเรื่องนี้ แต่ว่านี่จั่งใดก็แล้วแต่นะครับผม เดี๋ยวขอปรึกษากันอีกทีหนึ่งก่อน ให้ลูกปรึกษากันอีกทีหนึ่งก่อนว่าจะทำหรือไม่ทำนะครับ ทำทันไหม ออกแบบทันไหมนะครับผม ขอแค่ว่าลูกออกแบบ เคาะแบบปุ๊บ ผมกับแม่พรก็อาจจะประสานงานทางนี้ให้ก็ได้นะครับผม บ่ได้ติดปัญหาอิหยังหม่องหั้นนะครับผม นะครับ ประมาณนี้ล่ะนะครับ ก็รอติดตามนะครับ รอติดตามแล้วกันนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม มาชาร์จแบตรถเด้อนะครับ มีหยังก็คุยกันก่อน <laughs> มีหยังก็คุยกันก่อนนะครับ พูดคุยกันได้นะครับ มื้อนี้โปรสบู่นะครับ ออกหลายแฮงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปักสบู่ไปนำได้บ่นะครับผม แต่อยู่นี่คือบ่มีสบู่ละที่นี่ ผมหาก่อน อุ้ย มีอยู่ ระหว่างอันนี้แล้วกันนะครับผม เพราะว่าสบู่มื้อนี้นะครับ คุณพิมรี่พายเอาขึ้นไลฟ์นะครับผม คุณพิมรี่พายเอาขึ้นไลฟ์ไป เดี๋ยวผมขออนุญาตปักสบู่ตัวอย่างเดียวแล้วกันเนาะนะครับ โอเคนะครับ ปักไว้ด้วย ใครจะถามก็ถาม ใครไม่ อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม อันเนี้ยนะครับ สบู่นะครับ เดี๋ยวถ้าผู้ใดสิถ่าสั่ง คือตอนเนี้ยคือกังวลใจว่าคุณพิมรี่พายนะเอาไป คุณพิมรี่พายนะเพิ่นเอาไปขึ้นไลฟ์สดซุมื้อ บัดทีเนี่ยแพลนคุยกับลูกไว้อะว่าสิพากันไลฟ์เล่นไลฟ์หัวกันสิ้นเดือน เพราะว่าสิถืกจังหวะพอดีนะครับผม สิ้นเดือน ลูกกลับบ้าน สิมีหยุดยาวว่าบาเล่นเพิ่นบ่ได้ไปนะครับผม บาเล่นเพิ่นบ่ได้ไป ก็เลยว่าสินัดไลฟ์สดกัน ไปหากินข้าวกินน้ำ ไปหาเล่นหาหัวกันจั่งซี้นะครับผม อยู่บ้านเพิ่น แต่บัดเนี่ยของเนี่ย คือผมบ่ได้ทันผลิตเพิ่มออกมาเด้ มันมีของเหลืออยู่กระจุงหนึ่ง ซึ่งมื้อนี้คุณพิมรี่พายก็ขึ้นไลฟ์ซุมื้อเลยมื้อเนี่ย มื้อนี้ก็คุณพิมรี่พายคุณบุ๋มก็ขึ้นไลฟ์ มื้อนี้ก็ประมาณ โอ้ ว่าแม่นสิ 2,000 กว่าออเดอร์พุ้นว่า ผมก็บ่ชัวร์กันแต่เยอะ วันนี้ 2,000 3,000 ออเดอร์เลยนะครับผม บัดเนี่ยผมก็ย้านว่าของสิบ่พอกัน ก็เลยเครียดอยู่ว่าสิเฮ็ดจั่งใด เพราะว่าย้านของมันเบิดก่อนนะครับ แต่ว่าคันของเบิดก่อนผลิตบ่ทันก็ไลฟ์เล่นไลฟ์หัวไปคือเก่านั่นล่ะ เพราะว่าคือเดี๋ยวนี้ต้องไลฟ์ทุกเดือนเด้ ค้างบ่ได้ <laughs> นะครับผม ไล่เล่นไล่หัว ของบ่มีก็ไล่เล่นไล่หัวกับแม่ๆ ไปละกันเนาะ จั่งซี้นะครับผม เพราะฉะนั้นนะ ผู้ใดที่สิซื้อก็บ่ต้องถ่าซื้อในไลฟ์ลูกก็ได้เด้อนะครับผม ช่วงนี้มันสิมีโปรเนาะ 125 บาท จั่งซี้ก็สามารถกดซื้อไปได้เลยนะครับ สำหรับใครที่อยากได้ตัวสบู่ตัวขาวนะครับผม สบู่ดานิก สบู่น้องยูริตัวนี้นะครับ เพราะว่ากล่องหนึ่งเนี่ยสิได้ทั้งหมดห้าก้อน แล้วก็ตัวเนี่ยนะครับ ราคาตอนนี้เป็นราคาล็อกไว้ เป็นโปรของคุณพิมรี่พายนะครับผม เพราะว่าเพิ่นยังขอสินค้าผมขึ้นซุมื้ออยู่ บัดเนี่ยผมก็เลยแบบว่า อ่ะ โอเค ให้อยู่ แต่ว่าคำว่าให้อยู่เนี่ย ของพวกผมอะเหลือน้อยนะครับ ของพวกผมเหลือน้อย แล้วก็บ่ทันได้มีราย บ่ทันได้ลงคิวผลิตเพิ่มนะครับ ก็คือสิขายเบิดเฉพาะล็อตนี้ก็คือเบิดก่อน บ่ทันได้ออเดอร์ไป บ่ทันได้เปิดสั่งซื้อไปนะครับผม เพราะฉะนั้นผู้ใดอยากได้สบู่ดานิกนะครับ หนึ่งกล่องจะมีห้าก้อนแบบนี้ ราคาพิเศษครับ 125 บาท กดไปได้เลยเด้อ บ่ต้องถ่านะครับ แบบนี้เลย นะฮะ ตอนนี้คือแบบขายดีแฮงกว่าเก่า จริงๆ อะ พวกผมขายดีอยู่แล้วนะครับผม มื้อละแบบช่วงหนึ่งก็มื้อละ 6-7 พัน 8 พัน หมื่นออเดอร์ก็มีนะครับผม แต่ว่าพวกผมกะช่วงหนึ่งชะงักไป เพราะว่าไม่ได้ แบบผลิตไม่ทัน ก็เลยหยุดไปช่วงหนึ่ง บัดนี้อันนี้เพิ่งเอากลับมานะครับผม บัดนี้แตกแฮงนะครับ มื้อละ 2,000 3,000 ออเดอร์ บ่หยุดเลยนะครับผม ของก็เลยบ่พอนี่ล่ะ ของพวกผมผลิตมาไม่ใช่น้อยๆ นะ พวกผมก็ผลิตมาเยอะอยู่ แต่ว่ามันไม่พอ มันไม่พอกันจริงๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เขายังไม่เสร็จกันใช่ไหม อีก 10 นาที สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอ้ย เว้าพื้นเรื่องอันนี้ก่อน มีผู้ใดติดอันนั้นบ่ครับ เดี๋ยวผมเว้าพื้นก่อน <laughs> บ่ได้เว้าพื้นดอก เว้านี่ ผมอยากฮู้เรื่องนี้ว่ามันเป็นจั่งใดมาจั่งใดจั่งซี้แหมครับผม คือผมก็ติดตามในระดับหนึ่งนะครับ อันแม่น้องฉลามเนี่ย อันแม่น้องฉลามเนี่ย เพิ่นเป็นจั่งใดมาจั่งใด คือผมอะติดตามเพิ่นสักพักใหญ่แล้วนะครับผม ตอนแรกผมก็งงคือกัน งงคือกันว่าเป็นหยังแบบคนตั้งแต่โดนแล้วนะครับ ตั้งแต่โดนๆ แล้ว ตั้งแต่น้องฉลามแบบบ่ทันได้เข้าโรงเรียน ตั้งแต่ตอนสมัยอัน อิหยังมูลนิธิต่างๆ เข้าไปหาเพิ่นพุ้นแหมครับ ผมอะติดตามมาตั้งแต่ตอนพู้นนะครับ เพราะว่ามันขึ้นฟีดมาเรื่อยๆ ผมก็เลยไปเบิ่งนะครับผม แต่ผมอะบ่ได้ คือแบบ สิให้มองจั่งใดดี <laughs> มีผู้ใดติดตามนะครับผม แม่น้องฉลามแหม อันเพิ่นชื่อหยังก่อฮึ เพิ่นชื่อหยังก็ฮึ เนี่ยหลงชื่อเพิ่นอะ อันที่เพิ่นอยู่สกลแหมครับ มีผู้ใดฮู้จัก มีผู้ใดเด้งขึ้นคือกันบ่ อ๋อ เออ อันคุณ อันน้องอันนั้น น้องอันอบทอง เออ นะครับผม นั่นล่ะก็เลยว่าแบบเพิ่นเป็นจั่งใดจั่งซี้แหม คือแบบ มันค่อนข้างซับซ้อน ซ่อนเงื่อน <laughs> จั่งใดก็บ่รู้นะครับผม ผมก็พยายามมองแบบว่า มองแบบ มันก็มองได้หลายมุมจั่งซี้แหม ผมก็ติดตามเพิ่นมาตลอด แต่ว่าช่วงนี้เป็นแบบ ช่วงนี้เพิ่นคือเพิ่นถืกหลายแฮงจั่งซี้นะครับ ผมก็เลยแค่อยากรู้ว่า ช่วงนี้เพิ่นเป็นอิหยังจั่งซี้นะครับผม มีผู้ใดได้ติดตามบ่ฮะ คือ <coughs> ตอนที่ผมอะเข้ามาที่เอ็ดตั้งแต่เห็นที่แรกเนี่ย อันนี้คือเว้าแบบ case study นะทุกคน ผมมันเห็นนั่น เพิ่นตอนแรกผมก็งงๆว่าแบบ เพิ่นคือถืกคนแบบเอาไปแขวนเอาไปหยังหลายแท้จั่งซี้แหมครับ เราก็ดู เราก็ดูแบบว่า เอ้ย มันก็มีความแบบสงสาร มันก็มีความแบบ ทำไมเขาถึงแขวนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็ดูแบบห่างๆ ดูแบบห่วงๆ ดูแบบติดตามอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะครับ ดูติดตาม ดูแบบห่างๆ ไม่ได้แบบตามติดชีวิตเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยพยายามแบบไปค้นๆดูว่า เอ้ย ทำไมเขาโดนแขวนเยอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตอนนั้นนะ ไม่ใช่ตอนนี้นะครับ แต่ก็ยังพอ แต่ก็พอเข้าใจอยู่ว่าทำไมเขาถึงโดนแขวน ณ ตอนนั้น เออ นะครับ ณ ตอนนั้น แต่ว่าพอมาเรื่อยๆเนี่ย ไอ้จังหวะเนี้ย จังหวะเนี้ย คือเราก็เข้าใจแหละ คือพอคนมันไม่ชอบเนาะ คนมันไม่ชอบ เขาก็จะหาทางขุด ขุด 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 หาทางแบบ อันนี้คือพูดในมุมแบบกลางๆนะ ผมไม่ได้จะไปเข้าข้างหรือสนใจใคร แต่เพียงแค่ว่าผมแค่สงสัย เออ <coughs> แค่สงสัย บางโมเมนต์เราก็แบบว่า เออ สม บางโมเมนต์ก็ เออ ก็สมที่คนแบบว่าอยากแขวน แต่บางโมเมนต์ก็แบบว่า ฮะ คือต้องเล่นถึงขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรเงี้ย เออ มันก็มีแบบนั้นนะ ในความคิดเรา มันก็มีแบบนั้น อย่างตอนนั้นใช่ไหม เพราะว่าเราก็เป็นพ่อคนเหมือนกัน เราก็เห็นเขาน้องเขามันมีลูกมีอะไร ครอบครัวนู้นเราก็ไม่วิพากษ์วิจารณ์เพราะว่ามันก็เป็นชีวิตของเขา แต่ว่าอย่างที่ว่าแหละมันอยู่ในโซเชียลนะครับ อยู่ในโซเชียล คนช่วยเยอะนู่นนี่นั่นเยอะนะครับผม ด้วยการจัดสรรเงินอะไรต่างๆของน้องอาจจะไม่อันนี้สักเท่าไหร่อาจจะแบบกลายเป็นติดหนี้ยืมสินคนไปทั่วหรือเปล่าที่ผมติดตามใช่ไหม อันนี้เลยแต่ว่าแบบ มันมาประมาณเนี้ย มันก็เลยทำให้คนแบบไม่ชอบ หมั่นไส้ มาเรื่อยๆใช่ไหม ความเอาใจใส่ลูกนู่นนี่นั่นอ่ะบลาบลาบลา โอเคเราเข้าใจได้ในมุมนั้น เพราะว่าเราก็เป็นคนเราก็มีลูกเหมือนกันเราก็แบบว่าถ้าเรามีลูกเราก็อยากจะใส่ใจลูกให้ลูกได้กินให้ลูกได้แบบมีชีวิตที่ดีขึ้น ก็แต่มันก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของแต่ละครอบครัวในทุกคนมันไม่สามารถจะไปพูดตรงนั้นได้เต็ม 100% แต่ว่าในความเป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องแบบกระเสือกกระสนในการทำงานหาเงิน เพื่อให้ลูกได้กินอิ่ม กินอิ่มนอนหลับได้มี ขึ้นอันนั้นก็เลยพอเข้าใจที่โดนทัวร์ลงอยู่ แต่ว่าโอเคพอมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าโอเคน้องก็เป็นอย่างนั้นมันก็โดนนู่นโดนนี่อยู่แล้วแต่ว่า มันมาฟีดหนักเนี่ยคือช่วงเนี้ย มันมาฟีดหนักคือช่วงนี้ ฟีดหนัก ผมต้องดู แฟนผมก็ดูทุกวัน <laughs> ก็ดูทุกวัน ก็เลยไม่รู้ว่าทำไมถึงฟีดหนักขึ้นมาแบบนั้น หรือว่าพอทุกคนเริ่มแขวนน้องแล้ว engage มันดีขึ้น แล้วทุกคนเริ่มแขวนคลิปเยอะขึ้นอย่างนี้หรือเปล่าหรือพูดถึงเยอะขึ้นมันก็เลยทำให้ฟีดในโซเชียลหรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่หนึ่งสิ่งเนี่ยที่ผมมาแบบว่า เอ๊ะอยู่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะในที่นี้คือเอ๊ะกับแบบโซเชียลอย่างนี้แหมไม่ได้เอ๊ะกับตัวน้องได้เอ๊ะกับโซเชียล อย่างหนึ่งเนี่ย อันนี้ไม่ได้เข้าข้างมันนะไอ้น้องอันเนี้ย ไม่ได้เข้าข้างมันเนี่ยแต่ว่ามันก็เป็นคนที่ กัดด้วยความมึนของน้องหรือเปล่ามันก็ทำให้แบบว่า พยายามที่จะแบบต่อสู้กับสังคมโซเชียลสังคมกับการคำวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ มาจนถึงตอนนี้ได้ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่แบบว่าผมก็ตกกระจายอยู่ว่า โซเชียลก็เล่นแรงแรงไปอยู่นิดนึง คือเราพูดในเรื่องของการหาเงินเนาะ เราพูดในเรื่องของการหาเงิน การหาเงิน การทำงาน การใช้สื่อ มันต้องกิน มันต้องใช้ทุกคน ทุกคนเราอ่ะต้องกินต้องใช้ สิ่งหนึ่งที่ผมอ่ะตามน้องมาเรื่อยๆอ่ะ มันก็พอที่จะไอ้น้องเขาอ่ะก็พอที่จะคิดหารายได้มาเรื่อยๆอยู่ ไม่ใช่ว่าไม่คิดนะ อันนี้คือที่ผมสังเกตน้องมัน ขายลูกชิ้น ขายน้ำ ชาต่างๆ พยายามที่จะดิ้นรนหาตังค์ โอเค มันอาจจะขายได้ ขายไม่ได้บ้าง มันก็เป็นปกติ ขายตามบ้านนอก มันบ่แม่นขายในเมือง บ่แม่นขายออนไลน์ ทุกอย่างมันคือการลงทุน แต่ <laughs> อย่างที่ผมบอกว่า มันก็มองได้ว่า เออ เขาก็ยังพอที่จะกระเสือกกระสนที่จะพอที่จะหาเงิน ขายของนู่นนี่นั่น แต่พอทำแล้ว โอเค มันไม่ได้ ด้วยอะไรหลายๆอย่าง ขายของนำบ้านมันบ่คือขายของในเน็ต เอา ถามซุมหมู่เจ้าเบิ่งเอา ขายของออฟไลน์นี่กับขายของในออนไลน์นี่บ่คือกันเด้ ถูกต้องไหม จนมาปัจจุบัน ปัจจุบันตอนเนี้ย คือน้องมันก็พยายามรับหา คือมันก็เอาหมดอะที่ได้ตังค์ใช่ไหม เออ เอาหมด เราไม่ได้ ผมสิบ่ทันได้เว้าถึงเรื่องว่า เออ น้องจะหาตังค์แล้วน้องจะเอาไปทำอะไรบ้างนะ แต่พูดในเรื่องการหาตังค์ มันก็หาตังค์ของมัน ไลฟ์สดเอาเหรียญ ไลฟ์สดนู่นนี่นั่น รับรีวิว รับนู่นนี่นั่น มาเรื่อยๆ แต่สิ่งหนึ่งคืองงว่า บางครั้งน้องมันก็โดนหนัก น้องมันก็ถืกหนัก เข้าใจแหละว่าเราไม่ชอบอะ แต่ว่าก็หนัก หนักตรงไหน ที่ผมติดตามมาล่าสุดนะ <coughs> สั่งของไปแล้วตีของกลับ หลักๆเลยคืออย่างนี้ ตีของกลับ สั่งไปตีของกลับ กดออเดอร์ไปยกเลิกออเดอร์ ใครจ้างเขาก็โดนหมด ผมก็เลยว่า เอ๊ะ เอาอย่างนี้กันเลยเหรอ อะไรเงี้ย เออ ทั้งๆที่แบบว่าทำไมเราไม่มองว่า เอ้ย มันก็พยายามหาตังค์ของมัน มันก็พยายาม พอมีแสง มีสื่อ มีนู่นมีนี่ ก็หาตังค์ขายของ เพื่อที่จะเอาไปกินไปใช้ของเขา ไปใช้นงใช้หนี้เขา อันนี้คือสิ่งที่แบบ เราสงสัย อย่างน้องมันเอาขนมมาขายใช่ไหม เอาของมาขายออนไลน์ เอานู่นเอานี่มาขาย กับพากันสั่งของแล้วยกเลิกจั่งซี้ ก็เลยแบบ เอ๊ะ ยังไงดี <laughs> ยังไงดี อันนี้ถ้ามองในมุมแบบว่ามันก็พยายามดิ้นรนหางานหาเงิน หารายได้ของมัน มันก็โอเคนะในส่วนนั้น แต่ส่วนอื่นน่ะ ลองให้มัน ผมมองว่า ลองให้มันเฮ็ดงานหาเงิน ลองให้น้องมันทำงานหาเงิน เราไม่ซื้อเราก็ไม่ต้องไปแกล้งมัน ไม่ต้องไปแกล้งน้องเขา เขาบ่มักก็บ่ต้องไปแกล้งเขา ลองเบิ่งจั่งซี้แหม ถ้าเผื่อเขามีรายได้มากขึ้น เขามีรายได้มากพอที่จะแบบใช้ชีวิตของเขาได้ดีขึ้นน่ะ ผมก็มองว่า คนคนหนึ่งพอมันมีเงินเข้าหลายขึ้น มันก็น่าจะมีคนรอบข้าง ลูกเต้าเขาก็น่าสิมีคุณภาพชีวิต มีแนวกิน มีอิหยังต่างๆ ที่ดีขึ้น ผมก็ไม่รู้หรอกว่าแบบน้องมันจะแบบมีตังค์ได้เยอะมากน้อยแค่ไหน ก่อนหน้านั้น อันนี้เราก็ไม่รู้ แต่ว่า คือคนมันบ่มี ทุกคน คือแฟนผมพูดเรื่องนึงมา ผมก็เลยพอที่จะเข้าใจ ถามว่า ตัวผมเองอะ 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 ผมอะ ครอบครัวที่แบบ พอมีพอกิน ลูกครู ลูกข้าราชการ พอมีพอกิน ผมอยากกินอะไร เด็กโตขึ้นมา ผมอยากกินอะไรผมกิน กินอิ่มก็อิ่ม แต่ว่าแฟนผมอาจจะบอกว่า เธอตอนน้อยๆ แบบ ฉันต้องเก็บของไว้กินเด้ ฉันซื้อของมานี่ ฉันต้องเก็บไว้กินเด้ ฉันกิน ฉันต้องยอมกิน ฉันต้องแบบ ต้องยอมกิน ต้องแบบ เขาเรียกอะไรนะ กินต้องเก็บไว้ ซื้อมาเทื่อนึงต้องกินให้มันได้หลายมื้อที่สุด เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาไม่มี เพราะว่าบ่มี คือเนี่ยคือสิ่งที่แบบ มันก็เลยให้เฮามาลอง มันก็เลยแบบว่า เอ้ย วิ่งเข้ามาในสมองพอดี ในนี้พอดี เพราะว่าผมไปเจอคลิปนึงที่แบบว่า ที่น้องมันสิมา คนสิมาบอกว่าน้องมันหวงของกิน น้องมันหวงของกินนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย พอฟังแบบนี้ พอเข้าใจ คือพอคนมันไม่มี บางอย่างเฮาซื้อ เฮาก็อยากเก็บไว้กินของเจ้าของ มันก็เป็นไปได้ทุกคน อันนี้เราพูดในเรื่องของความเป็นคนนะนี่ ความเป็นมนุษย์ ความเป็น เขาเรียกอะไรนะ สังคม แต่ละสังคม ครอบครัวแต่ละครอบครัว การเติบโตแต่ละบ้าน การเงิน การงาน ความกินความอยู่แต่ละคนมันไม่เหมือนกันทุกคน ผมก็เลยเนี่ย เพิ่นก็เลยเฮ็ดให้แบบว่า ผมกับแฟนผมก็งงเด้ ว่าแบบ เอ๊ะ เป็นหยังคือพากันเฮ็ดแบบไปกดแกล้งมันปานนั้นเนี่ย ประมาณนี้แหม โอเค เรารู้แหละว่าน้องมันอาจจะแบบ มีบางอย่างที่ทุกคนน่ะส่วนใหญ่ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย เนาะ <laughs> อันนี้ไม่รู้นะว่าทุกคนจะคิดแบบนี้หรือเปล่า แต่ว่านี่ผมคิดเนี่ยแบบว่า คันทุกคนแบบว่า คันเฮาบ่มักมัน บ่มักน้องมัน คันเขาบ่มักน้องมัน บ่ต้องไปสั่งซื้อของมันก็จบส่ำนั้น ไม่ต้องไปแกล้งเขาอะไรเงี้ย ให้คนที่เขาอยากสั่งเขาก็สั่งไป แล้วแบบพอน้องมีกระแส น้องมีชื่อเสียง น้องมีเอนเกจ <coughs> คนเบิ่งทีละ 8-9 พัน ทีละหมื่น ก็พากันสุมไฟใส่ เหยียบ แกล้ง ทำให้เกิดเอนเกจขึ้น ไปขยี้ ทั้งๆ ที่เอาจริง คนที่ไปร่วมผสมโรงขยี้เนี่ย น้องมันบ่ทันได้เฮ็ดอิหยังให้เฮาเลยดิ โอเค คนที่คอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ ตัดคลิปมานู่นนี่นั่น มัน เราก็แบบว่า ก็แล้วแต่ใครแล้วแต่มันแหละ แต่หมายถึงว่า บางคนที่ดึงน้องมาอะไรอย่างเงี้ย ดึงน้องหรือดึงอิหยังต่างๆ มาให้แบบว่าขยี้ให้น้องแบบจมลงอีก จมลงอีก ให้บ่มีหม่องยืนจั่งซี้ น้องมันไปทำอะไรให้เหรอ อะไรเงี้ย เข้าใจฟีลไหม คือออกตัวเลยอะไรเงี้ย ออกตัวเลย ออกตัวแบบ ถ้าเป็นแอคหลุมอะไรเราพอเข้าใจได้นะ แต่บางคนที่มีชื่อเสียง บางคนที่แบบว่า อะไรอย่างเงี้ย ผมก็คิด ผมก็งงไง คือคนที่ไม่รู้จักกัน รู้จักกันผ่านแค่โซเชียล อยากได้เอนเกจเลยจะขยี้อย่างเงี้ยเหรอ อุ้ย สังคมมันน่ากลัวไปเปล่า โอ้ จ้างน้องเหรอ มันไม่ใช่ทาร์เก็ตผมนะสิ <laughs> ไม่ อันนี้คือเราอะแค่แบบว่า เราแค่แบบงงๆ เฉยๆ น้องก็มีทาร์เก็ตของน้องล่ะ แต่ว่าคือคันสิให้ผมจ้างน้องมา ผมเป็นคนบ่มักกระแสแบบจั่งซี้แหมครับ เข้าใจฟีลไหม สังเกตผมอะ ผมบ่เคยมาเฮ็ดกระแสผู้นั้นเสีย ผู้นี้เสีย ผู้นั้นดี ผู้นี้บ่ดีจั่งซี้ กระแสกำลังมา ผมไปจ้าง จ้าง จ้างมา ผมบ่จั่งซั้นเด้ สังเกตบ่ บัดยามผมเอามาจั่งซี้ ผมเอามาแต่ว่าที่มันแบบสร้างสรรค์ บ่ได้ด่า บ่ได้ซังกัน บ่ได้แบบว่าเกิดการดราม่าจากการเกลียดชัง เกิดการดราม่าจากการที่แบบลบกันไปมา อันเนี้ยคือนิสัยพวกผมกับคุณบุ๋ม พวกผมก็เลยแบบ น้องอาจจะยังไม่ตรงทาร์เก็ต เพราะว่าเราก็รู้ว่าน้องดังขึ้นมาก็เพราะว่าการทะเลาะเบาะแว้งกันกับโซเชียล <laughs> แต่เพียงแค่ว่าเราก็เอะใจตรงนี้แหละ ตรงที่ว่าแบบ เอ๊ะ คืออยากได้เอนเกจจนต้องขยี้ให้มันจมเลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจฟีลไหม น้องก็บ่ได้เฮ็ดหยังให้นะ จั่งซี้นะ กับเธอนะ จั่งซี้แหม เข้าใจบ่ มันก็เลยแบบงงๆ หน่อย เลยว่า ว่าทุกคนจะคิดหรือเปล่า คิดแบบนี้หรือเปล่า เอาบอสนุแอดมา <laughs> พี่เจลลี่คิดว่ายังไง คือผมก็งงๆ เลยพี่ แบบไม่รู้ แบบผมก็ติดตาม ผมดูทุกวันเลยนะ ดูทุกวัน ไม่ใช่ไม่ดูนะ ดูแบบ ก็ดูแบบวันหนึ่งต้องได้เปิดอะ มันก็ขึ้นฟีดตลอดเนาะ ผมก็แบบ อะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบถ้าดูแบบเอนจอยสนุกสนุกมันก็ฮาดี มันก็ดูแบบดูขำขันดี ชีวิตไม่ตึงไม่เครียด แต่มันมาแบบว่าแค่มาเอ๊ะเฉยๆ นี่แหละ ตอนแบบพากันแบบแกล้งเขาคักนั่นนะ เห็นบ่อยค่ะ ใช่ คือมันเห็นดุแฮงไหมครับ คือมันเห็นมาเรื่อยๆ นะ แต่เพียงแค่ว่าช่วงนี้ผมว่าทำไมน้องมันโดนรุม สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องมันเป็น ทุกคนเข้าใจฟีลแบบน้องกับเด็กน้อย เด็กน้อยไทบ้าน เด็กน้อยไทบ้าน โอเค ความคิดความอ่านกะตาม แต่บางครั้งมันก็มีมายด์เซ็ตที่ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะ ไม่ใช่ว่าจะว่าน้องแบบไม่โอเคซะหมดทุกอย่าง เพราะว่าทุกคน คนเฮามันก็มีดีมีชั่วแหละทุกคนเอ้ย มีดีมีบ่ดีนะครับผม เฮาก็สิแบบว่า มองแต่แนวบ่ดีมันก็บ่แม่นเนาะ คนเฮาก็สิไปตัดสินแต่แนวบ่ดีมันก็บ่คือ อันใดพอแบบว่า <laughs> เป็นแนวดีให้เพิ่นได้ชื่นชมก็แบบ ก็โอเค ก็ย้องเพิ่นแหน่จั่งซี้นะ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกแหละ บางจังหวะ คือผมมองในมุมแค่ว่า บางจังหวะ คือคันน้องมันเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่แบบมีครอบครัวที่แบบมีกินมีอยู่มีใช้ สังคมโอเค แต่ทำตัวไม่โอเคอะไรเงี้ย มันจะยิ่งหนักเข้าไปอีก กินบ่เผื่อแผ่ <laughs> อะไรเงี้ย แบบ อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นอีกฟีลหนึ่ง แต่อันนี้คือแบบว่า น้องมันก็แบบปากกัดตีนถีบอยู่นะ นู่นนี่นั่นอยู่นะ แต่คนเราเนาะ มันก็มีชีวิตจิตใจทุกคน มันก็มีแนวอยากเฮ็ด อยากเฮ็ด อยากอิหยังของเขา สวัสดีครับ สวัสดีครับ นั่นละ แต่ก็แบบอันนี้นะว่าแบบน้องมันก็เก่งนะ มันเอาโซเชียลอยู่ แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาความ บางคนจะบอกว่าแบบบ่มักความเฟียสความหยังซี้เนาะ ความเฟียสความนู่นความนี่ ถ้ามองอีกมุมหนึ่ง ความเฟียสมันก็มาจากแบบเป็นเกราะป้องกันให้ตัวเองนะ จริงๆ แล้วพอหลังไมค์หลังสื่อเขาอาจจะแบบงงๆ งวยๆ อยู่ก็ได้นะทุกคน ความเฟียสบางคนนี่เกิดขึ้นมาย้อนความแบบว่าต้องปกป้องเจ้าของเด้ เคยเป็นไหม ความเฟียสแบบต้องปกป้องตัวเอง ต้องดุ ต้องดัน ต้องเกรงขาม ต้องด่าให้เป็น ต้องสู้ให้เป็น เพราะต้องปกป้องตัวเอง นั่นล่ะ หาแกล้งมันหลาย หาแกล้งน้องมันหลายทุกคน <laughs> สงสารน้องเขา สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ เห็นนั่น บางคนเอาไปแกล้งนู่นแกล้งนี่ โอ้ยเนาะ <laughs> มันพากันไปคน <coughs> เนี่ยทุกคน มันบ่มีอิหยังกันแน่นอนดอกกับชีวิตนั่นนะ ไปหาแกล้งกันหลาย แกล้งขยี้ ขยี้ไปขยี้ มันจนมุมตัวเองได้นะ นะครับ จนมุมได้นะครับผม มันบ่แม่นแนวดีดอกแกล้งคนนั่น คันแค่ว่า คันเขาบ่ดี เฮาก็แค่แบบบ่ต้องสนใจ หรือว่าแบบบ่สนับสนุน บ่ อันอิหยังก็ บ่ต้องซื้อของ บ่ต้องหยังเข้าไปก็พอแล้ว อันนี้แบบว่าเล่นสูตรแบบว่าสั่งของมายกเลิกแน่ล่ะ บอยคอตแน่ล่ะ เอาปั้นคนนั้นปั้นคนนี้มาถมแน่ล่ะ อิหยังซี้นะครับผม ผมมองว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบ โอ้ <laughs> มันแบบว่าอย่ายอมกันนะ อย่างเงี้ยเหรอ บ่แม่นดอกทุกคน